สวัสดีครับ วิดีโอคลิปนี้นะครับจะทำเพื่อแชร์ความรู้จากหลักสูตรผู้นำออกกำลังกายนะครับเพาะกายทุกวัยสดใสทุกวัน โดยผมนะครับเฉลิมเกียรติสุตาชานะครับแอดมินเพจน้องหมูกำลังแปลงร่าง ทีนี้นะครับปัญหาของคนลดความอ้วนส่วนใหญ่นะครับมักเน้นการคาร์ดิโอไม่เน้นในส่วนของเวทเทรนนิ่งเลยนะครับ เพราะต้องการอยากลดน้ำหนัก ปัญหาที่เขาตามมาคือในส่วนของกล้ามเนื้อนะครับที่จะหายไป และทำให้ในส่วนของตัวเขาย้วยๆเหลวๆนั่นเองซึ่งทำให้คนที่ลดน้ำหนักเกินประมาณ40โล30โล20โลอะไรก็ตามนะครับที่ลดแบบเร่งด่วนนะครับ จะมีภาวะนี้ซึ่งทำให้หลายคนไม่พอใจนะครับ กับปัญหาที่เกิดขึ้น สำหรับร่างกายของคนเรานะครับก็จะมีประกอบไปด้วยหลายอย่างนะครับ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ในส่วนของรูปร่างนะครับของเรานะครับดูดีก็คือในส่วนของตัวกล้ามเนื้อนั่นเอง ทีนี้นะครับเราจะมาแนะนำการฝึกกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ สำหรับกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับคนอ้วนนะครับ ที่ลดความอ้วนนะครับ แบบผิดวิธีหรือว่าอดอาหารนะครับ หรือเป็นคนที่มีไขมันเยอะนะครับ ปัญหาที่เขาจะพบคือในส่วนของภาวะนมแหลมหรือว่านมย้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการแก้นะครับนอกจากการทานอาหารให้เป็นประโยชน์นะครับและก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ การเวทเทรนนิ่งก็สำคัญ วันนี้เราจึงมาแนะนำกล้ามเนื้อในส่วนของกลุ่มหน้าอกนั่นเอง ซึ่งท่าที่เราจะเลือกมาก็คือท่านอนยกน้ำหนักนะครับด้วยบาร์เบล หรือว่าบาร์เบล bench press ซึ่ง เพื่อนๆหลายคนก็จะรู้ว่านะครับท่าวิดพื้นก็เป็นในส่วนของท่าที่สามารถเล่นหน้าอกได้เหมือนกัน แต่ปัญหาสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะครับเช่น100 โลขึ้นไปนะครับ การที่จะให้มาวิดพื้นนะครับมันยากมากนะครับดังนั้นท่าในส่วนของตัวที่เป็นท่าแบบนี้นะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนน้ำหนักได้นะครับเป็นมิตรกับมือใหม่มากกว่า ซึ่งอุปกรณ์ในการเล่นนะครับก็จะประกอบด้วยส่วนของตัวนี้นะครับก็คือบาร์เบลนั่นเอง ต่อมาคือในส่วนของตัวม้านั่งนะครับที่เราสามารถจะใช้ในส่วนของรองรับตัวเรานะครับ และส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของตัวแผ่นน้ำหนักนะครับ นี่คือไฮไลท์ในการ ใช้นะครับเพราะว่าเราสามารถปรับน้ำหนักได้ซึ่งจะต่างในส่วนของตัวท่าวิดพื้นนั่นเอง แต่คนที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับไม่ต้องเสียใจไปนะครับเราสามารถประยุกต์ท่าวิดพื้น ได้นะครับเช่นในส่วนของวิดพื้นมือใหม่ก็คือวิดพื้นที่กำแพงก่อน ต่อมานะครับค่อยในส่วนของวิดพื้นที่พื้นแล้วก็ชันเข่าไว้เพื่อช่วยในการ ออกแรงนะครับ ไม่ให้มันออกแรงหนักเกินไป สุดท้ายพอเราทำไปเรื่อยครับจนแข็งแกร่งนะครับค่อยวิดพื้นด้วยท่าปกตินั่นเอง ทีนี้นะครับเรามาฝึกเล่นกันไปด้วยกันนะครับ ทีนี้นะครับการเริ่มต้นนะครับก็ทำการนอนลงไปที่ม้านั่งนะครับ จัดท่าทางให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เราทำการนะครับ จัดในส่วนของตัวบาร์เบลนะครับโดยการจับนะครับโดยไม่กว้างนะครับแล้วก็ไม่แคบเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราจับแคบประมาณนี้นะครับมันจะกลายเป็นส่วนของกล้ามเนื้อหลังแขนนั่นเองซึ่งจะไม่ตรงในส่วนกล้ามเนื้อที่เราจะโฟกัสในครั้งนี้ก็คือท่านี้ก็คือในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ โดยเราเลือกนะครับจับในส่วนของความกว้างนะครับที่กว้างกว่าหัวไหล่เล็กน้อยนะครับ ต่อมานะครับจัดท่าทางให้เรียบร้อยนะครับ มาเริ่มต้นยกเลยนะครับ โดยนะครับน้ำหนักที่เราเลือกก็จะเลือกเป็นน้ำหนักที่พอดีนะครับไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไปนะครับ มายกกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ การเล่นเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นการเล่น ประมาณนะครับ 8-12 ครั้งนะครับโดยเลือกน้ำหนักที่พอดีนะครับ เล่นจนเราประมาณ หมดแรงที่ในส่วนของน้ำหนักนั้นนะครับ ต่อมานะครับ เราเห็นได้ว่านะครับตอนเรายกลงนะครับ ให้เราหายใจเข้านะครับ แล้วก็เวลา ออกแรงนะครับ โดยไปที่สุดระยะทางนะครับก็หายใจออกนะครับ เพื่อมีการผ่อนคลายร่างกายนะครับไม่ใช่การหายใจระหว่างออกกำลังกายนะครับซึ่งมันอันตรายมากนะครับ โดยนะครับการเล่นอย่างนี้นะครับเราก็ทำการนะครับ ทำท่านี้นะครับประมาณ 3-4 เซตนะครับโดยนะครับเซต1นะครับ เล่นประมาณ 8-12 ครั้งนะครับให้หมดแรงพอดีนะครับ โดยการเล่นประมาณนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการเล่นแบบ hypertrophy นะครับเพื่อสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับ ซึ่งอีกข้อควรหนึ่งที่ควรรู้นะครับก็คือว่าเวลาในการพักนะครับก็คือเราต้องพักระดับหนึ่งครับเช่นในส่วนของ 60 วินาทีถึง 90 วินาทีนะครับ ไม่พักเร็วเกินไปนะครับแล้วก็ไม่พักนานเกินไปนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นการสาธิตท่า barbell bench press เบื้องต้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทางผมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ